ดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่า สี่สิบแปด เอ็ม ในกล้องของเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า คืออะไร เออ อันนี้เนี่ย อ่ะ ตอบสั้นๆเลย สี่สิบแปด เอ็ม ก็คือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลไง ก็คือเขา มันเป็น Full High Def คือเต็มที่เลย คือกล้องมันสามารถได้ความคมชัดเท่าไหร่ มันอัดเต็มที่ให้คุณแค่นั้นน่ะ โอเคไหมก็มันจะดีตรงไหนล่ะ เออถ้าภาพคมชัดสูงๆเนี่ย พี่ขยายขึ้นไปแปะฝาบ้านได้เลย เพราะมันชัดมาก ถ้ามือพี่นิ่งด้วยนะ ไม่ใช่มือพี่ไม่นิ่งนะ ถ้ามือพี่สั่นมันก็ถ่ายแล้วมันก็ไม่ชัดอยู่ดีนั่นแหละ อ่ะ เราไปดูแล้วฟังก์ชันนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะ เออ แล้วชัดขนาดไหน อันเนี้ยต้องลองให้ดูสิถึงจะรู้ อ่ะ เราไปดูในกล้องสิจ้าอ่ะ เมื่อเข้ามาในกล้องแล้วเราก็มันต้องไปเลือกโหมดใช่ไหม อ่า โหมดนี้มันจะอยู่ในเมนูที่เราปัดมือไปทางซ้าย เออ ไม่ใช่ทางขวาสุดเนี่ยนะ อึส อึส อืม อ่า แล้วเราก็จะเห็นฟังก์ชัน สี่สิบแปด เอ็ม อยู่ตรงนี้ กดลงไป จึ๊ก อ่า แล้วเราลองกดภาพดูนะ อันนี้เขาจะบอก เดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้เขา เมื่อกี้เขาจะขึ้นมา Full Ultra เลยเนี่ยนะ อ่า อันนี้เขาจะบอกว่า ความคมชัดของภาพสูงมาก อ่า ลองกดดู จึก นิ่งเนี่ยนะจ๊ะมือ <laughs> ตอนกดนี่แทบจะไม่อยากหายใจเลย กลัวมือมันขยับ อ่า แล้วเราไปดูภาพกัน เออ แล้วภาพมันจะอยู่ตรงไหน เออ พี่ ภาพนี่นะ มันก็จะอยู่ใน ในคลังภาพพี่นี่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เดี๋ยวบอกหาไม่เจออีก บางคนบอกผมหารูปไม่เจอ <laughs> กดย้อนกลับออกมา อันนี้ก็จะอยู่ในเนี่ยรูปภาพเนาะ อ่ะ รูปภาพทั้งหมดก็ได้ เนี่ย อ่ะ กดเข้ามาแล้วมาดูรูปกัน อ่ะ ดูรูป เราลองดูรูปแล้วลองขยายรูปดู นี่ อืม โดยปกติเนี่ยนะ เราจะขยายได้เห็นถึงขนาดไหน ก็ก็ดูสิขยายมาจนขนาดนี้เนี่ยนะ มันก็ยังเห็นภาพที่ค่อนข้างคมชัดมากเลย โอเคไหม คือจะเห็นเป็นแบบ เนี่ย เป็นหนวด หนวด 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 หนวดต้นไม้ หนวดอะไรเงี้ย จะเห็น ค่อนข้างชัดเจน อ่า นั่นก็จะเป็นมิติของภาพที่ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า มันก็อย่างที่เห็นน่ะ ยกเว้นของที่อยู่ในระยะใกล้เกินไปโฟกัสมันไม่ได้ <laughs> อันนี้มันต้องอยู่ในระยะโฟกัสหน่อยนะ อ่า ปูเข้ามากๆ เราก็จะขยายเข้ามากๆ เราก็จะเห็นว่าใบไม้ก็ยังคมชัดอยู่ ซึ่งปกติเนี่ยถ่ายภาพปกติธรรมดา ซึ่งมันก็จะแบบ มันก็จะแตกนะพี่ มันจะแตก ภาพมันจะแตก ไม่มีอะไรหรอก เออ นะ อันนี้เป็นภาพแบบคมชัดสูง พี่ขยายถึงขนาดนี้ พี่ยัง พี่ยังเห็นใบไม้เล็กๆได้ พี่ก็คิดเอาแล้วกันว่าภาพมันคมชัดขนาดไหน เออ อันเนี้ยก็เป็นฟังก์ชันที่มี เอาไว้ทำอะไร ไปคิดต่อเอาเอง พี่ พี่พี่จะถ่ายพี่จะถ่ายอะไรอ่ะแล้วแล้วพี่อยากขยายรูปให้มันเยอะๆอ่ะเออนั่นน่ะนั่นแหละเออที่พี่ ถ้าพี่อยากจะถ่ายถ่ายภาพแล้วไม่ได้เก็บภาพไว้ดูในในโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว อยากจะอัดขยายภาพให้มันเป็นรูปใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเออถ้าพี่ถ่ายแบบนี้เนี่ยมันก็จะได้ภาพที่ความคมชัดค่อนข้างสูงแล้วมันก็จะขยายภาพได้โดยที่ภาพมันไม่แตกไม่เสียหายมันก็จะสวยไงก็แค่นั้นแหละแต่ถ้าแต่มันก็จะผกผันนะบอกก่อนต้องผกผันด้วยมันจะผกผันกับอะไรอ๋อมันจะผกผันกับขนาดของภาพอ่ะไปดูขนาดของภาพอ่ะพี่ลองลองมากดดูเนี่ยนะไอตัวจุดสามจุดตรงเนี้ยเราไปดูรายละเอียดของภาพนะไปดูรายละเอียดของภาพดูว่าภาพเนี้ยมันจะมีขนาดเท่าไหร่นี่ขนาดของภาพเนี่ย สิบห้าจุดสอง เมกะไบต์เลยนะทำไมอ่ะมันแทบจะเป็นไฟล์วิดีโอเลย <laughs> เข้าใจป่ะ พี่ไฟล์วิดีโอที่ส่งมาในไลน์บางทีมันยังไม่ถึงสิบเมกเลยนะไอ้นี่เนี่ยแค่ภาพภาพเดียวภาพนิ่งเนี่ยซัดไปแล้วสิบห้าเมกอ่ะพี่คิดดูว่ามันใหญ่โตมโหระทึกขนาดไหน <laughs> มันใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายแบบภาพแบบนี้ข้อดี ขยายภาพได้ใหญ่ไม่แตก ข้อเสียกินพื้นที่ในโทรศัพท์พี่บานเลย พี่ถ่ายไปนี่เออพี่จะถ่ายภาพได้น้อยลงเออเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ไงรูปรูปมันมีไฟล์ขนาดใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายรูปแบบนี้ไม่กี่รูปมันทำให้กินพื้นที่ใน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 พื้นที่เก็บของพี่ไม่ว่าจะเป็น micro เอส ดี card หรือในตัวเครื่องก็ตาม <laughs> มันจะใหญ่มากเลยโอ้มันใหญ่ปั๊บเก็บได้น้อยไงพี่ที่มันก็จะเก็บได้น้อยลงไงจำนวนภาพมันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นก่อนจะถ่ายก็คิดก่อนก็ดีนะพี่นะก่อนจะทำอะไรกับเครื่องโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นคำตอบของคำถามเออบอกมันข้อดีแล้วข้อเสียเออพี่ก็ไปคิดต่อเอาแล้วกันพี่จะทำยังไงกับชีวิตนะเออเหมือนเหมือนกับเหมือนกับ Google Photo เขา ให้คุณอัพได้ไม่จำกัดถ้าเขาย่อภาพให้คุณได้เขาก็จะเขาก็จะให้คุณเป็นจำกัดแต่ถ้าคุณแบบจะเอาไฟล์รูปแบบเต็มขึ้นไปในในโลกอินเทอร์เน็ตของเขาในในพื้นที่ที่เขาให้เนี่ยเขาก็จะกำจัดเอ่อจำกัดขนาด ของพื้นที่ที่เขาให้คุณไม่งั้นไม่งั้นมันไม่พอหรอกพี่พี่แค่รูปรูปเดียวนี่ซัดไปสิบห้าเมกนี่นะพี่นะโอ้โหแป๊บเดียวมันก็กิกแล้วบอกให้ แป๊บเดียวก็หมดแล้วเออสิบห้าเมกเนี่ยมันได้กี่รูปเดี๋ยวจะบอกไม่บอกอีกพูดแล้วก็ยาวมะนะเดี๋ยวจะหาพูดเยอะอ่ะพูดเยอะเจ็บคอ ปกติกิกหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์พี่นะที่พี่หารสิบห้าเมกเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยนะตอนหนึ่งรูปเนี่ยหารกันแบบ เลขกลมๆเนี่ยนะพี่จะถ่ายได้แค่หกสิบแปดภาพเองนะหมดหกสิบแปดภาพถ่ายปั๊บได้หนึ่งกิกแล้ว หมดไปแล้วหนึ่งกิกนะ พื้นที่ในเครื่องคุณน่ะ พี่ค่าถ่ายแค่จะไปถึงเจ็ดสิบภาพเลย หมดแล้ว เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดก่อนจะถ่ายนิดนึง ก็อันนี้ก็เป็นนะ เป็นคำตอบน่าจะครบแล้วล่ะ แล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ